สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ตู้ BV สิบห้า นิ้ว โปรโมชั่นประจำเดือนตุลาก็ ใบพันห้าสิบบาทครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee ได้เลยครับ หรือทางไลน์ก็ได้ครับ มีแปดใบ มี ตะแกรง พี วี ซี เหนียวๆนะครับ เวลาอัดไม่มีเสียงแท็ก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 ครับ หูจับพลาสติกด้านละหนึ่ง แล้วก็สเปคคอน มาตรฐานครับ ก็จะเป็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสีระเบิด สวยงามครับ ฝานี่คือแน่นมากครับ เปิดยากหน่อยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยครับ สูงเจ็ดสิบลึกเจ็ดสิบกว้างห้าสิบมีตีนตู้ด้วยครับ ไม่รวมตีนตู้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ